คุณกำลังใช้เวลาในการค้นหาเอกสารเป็นเวลานานอยู่หรือไม่ หรือคุณกำลังวุ่นวายกับการจัดเก็บเอกสาร หรือแม้แต่ป้องกันเอกสารชั้นความลับต่อบุคคลอื่น ในวันนี้ KYOCERA เรามีโซลูชันเพื่อตอบโจทย์การทำงานให้กับคุณ ด้วยเทคโนโลยีที่ชาญฉลาด บวกกับตัวเครื่องของเรา ทำให้คุณสามารถบริหารจัดการเอกสารได้อย่างง่ายดาย ไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญมีมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล นอกจากนี้เรายังมีใบรับรอง ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับท่าน และมั่นใจได้ว่าเรามีทีมงานคุณภาพ พร้อมให้บริการคุณแล้วในวันนี้ครับ
เริ่มต้นใช้งานระบบ โดยการคลิกเลือกเบราว์เซอร์เพื่อเข้าสู่หน้าต่างของโปรแกรม จากนั้นลงชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และกดปุ่มลงชื่อเข้าใช้เพื่อเข้าสู่ระบบครับ หลังจากล็อกอินเข้าสู่โปรแกรม จะปรากฏหน้าต่างหลักเพื่อทำการอัปโหลดเอกสารที่ต้องการเข้าสู่ระบบ คลิกที่ ที่นี่เพื่อค้นหาเอกสาร จากนั้นเลือกเอกสารที่ต้องการอัปโหลดเข้าสู่ระบบ และกดปุ่มอัปโหลดครับ หลังจากอัปโหลดเอกสารจะปรากฏหน้าต่างให้กำหนดประเภทของเอกสาร ให้เลือกคุณสมบัติหรือกำหนดคุณสมบัติพื้นฐาน เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาเอกสาร เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก เพื่ออัปโหลดเอกสารเข้าสู่ระบบตามหมวดหมู่ครับ หากต้องการค้นหาเอกสารที่ได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่ระบบแล้ว ให้กดปุ่มเมนูค้นหาทางด้านฝั่งซ้ายมือ จากนั้นเลือกประเภทของเอกสาร หรือระบุข้อความที่ต้องการค้นหา กดปุ่มค้นหาเอกสารครับ หลังจากทำการค้นหาเอกสาร ระบบจะแสดงรายการของเอกสารที่ปรากฏอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ สามารถคลิกเลือกเพื่อตรวจสอบรายละเอียดของข้อมูล หากต้องการกำหนด Workflow สามารถคลิกขวาที่เอกสาร จากนั้นเลือกเมนู Workflow ครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างของการกำหนด Workflow เพื่อกำหนดลำดับขั้นในการอนุมัติงานเอกสาร เริ่มต้นโดยการกำหนดชื่อเรื่อง ระบุระยะเวลาในการอนุมัติเอกสาร จากนั้นกำหนดขั้นตอนในการอนุมัติเอกสารและผู้มีสิทธิอนุมัติเอกสาร โดยเริ่มจากการเลือกประเภทงาน กำหนดหัวข้อของงาน และเลือกผู้มีสิทธิ์ในการอนุมัติเอกสารครับ หากต้องการเพิ่มจำนวนผู้มีสิทธิ์ในการอนุมัติเอกสาร สามารถคลิกเลือกเครื่องหมายบวกทางด้านขวามือ เลือกประเภทงาน กำหนดหัวข้อของงาน และเลือกผู้มีสิทธิ์ในการอนุมัติเอกสารอีกครั้งครับ เมื่อกำหนดผู้มีสิทธิ์อนุมัติเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเริ่ม เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนในการอนุมัติเอกสารเป็นที่เรียบร้อยครับ
จากการสาธิตการใช้งานเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นได้ว่า KSIM เป็นโปรแกรมที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว มีความปลอดภัยสูง และตรงต่อความต้องการของผู้ใช้งานครับ
KYOCERA Document Solutions ประเทศไทย